เม็ดส้ม2คนเลยเหรอ แล้วอ้อยไปเลนไหนเนี่ยมูลาด offlane อ้อยโรมมิ่งเหรอ ผมว่าเกมนี้มันไม่ธรรมดาแน่ครับทุกคน ไปแล้วช่วงความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25% เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มีอยู่กับฮีโร่ Krixi นะครับผมกับ 2 เม็ดส้มตัวตึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาคอนหรือเป็นอ้อยนะครับผมและเกมนี้นะครับ อ้อยโรมมิ่งครับผม ผมก็ยังไม่เคยเจอนะว่าอ้อยโรมมิ่งจะเล่นประมาณไหนครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเม็ดส้มเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบไหนนะครับผมโอเค เปิดเกมมาก็ผมคิดว่า ต้นเกมเราอาจจะต้องใส่เขาหน่อยไหม เพราะว่า เราเป็นตัวต้นเกมนะทีมเราอะแต่อ้อยอะมันก็ต้องการเลเวล2ก่อนนะมันถึงจะเริ่มทำเกมได้ ผมจะลองเดินไปซ้อนมูลาดดูครับที่เลนบนครับผมเผื่อมันจะมีอะไรนะ แต่ว่าเยน่าเนี่ยคือ safe เลย แสดงว่าแบบ เขา อาจจะระวังอ้อยนะครับผมแล้วก็ผมนะ ว่า Krixi เนี่ยมันเวล2อ่ะมันทำเกมโหดครับผม ถ้าเกิดมัน เลนไหนมันบวกกันเนี่ย Krixi มันเดินไปแล้วมันได้ยกได้ skill 1เนี่ยคือเลนนั้นเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับ ตรงกลางตรงนี้ผมยกโดนนะครับผม แล้วเขาเข้ากันไป2คนครับ2เม็ดส้มครับผมประสานพลังเก็บ first blood มาได้หมดทุกคน เอาเรื่องว่ะตัดแนะ เกมนี้นี่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องออกเป็น บูท แวนนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยต้องเคลียร์เลนคนเดียวอย่างแน่นอน ถ้าผมเคลียร์เลนคนเดียว Krixi เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์เลนช้าผม มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีบูทแวนนะ เพราะว่ามันต้องรีบแวนไปเติมเกมนะครับ เนี่ย skill 1ไป creep ไม่ตาย นะครับผม skill 2ไปเนี่ย creep ก็ไม่ตายนะครับแล้วนายแท็ก อย่างเงี้ยคือเราก็ไม่สี่ ใช่ไหมเพื่อน ไม่สี่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็รอไป แต่ว่าไม่มีใครเดินมาตรงนี้เลยนะอุ้ยแต่อ้อยเอ็งดุไปปะวะนะเอ็งเข้าไปไล่ ข้างในเลยเหรอ นาคอสเล่นสวยครับผมช็อตนี้ นาคอสที่เขากล้าเล่นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเขามี ulti เนาะที่แบบถ้าเกิดโดนดาซี่จับเลยเขาก็ ulti ล้างได้นะครับอุ้ย แล้วอ้อยหวนเช็คแบบนี้ว่ะ นี่แหละความสามารถของอ้อย roam นะครับ เปิด map วงกว้างได้นะครับโดยการหวนด้วย skill 2อันนี้จดเลยนะครับ ผมไม่น่าจะทำอะไรได้นะตรงนี้ อ่ะยกไม่โดนครับผมดาซี่กด1พอดีแล้วเขาไล่ผมมาแล้วครับผม flick ด้วย flick ต่อครับผมหลบ ulti ครับตรงนี้ โอเค เอาไม่ตามต่อนะครับ แล้วอ้อยเก็บ double kill ที่เลนล่างสวยครับ ผมมาอยู่นะ flicker ว่ะ สองสลิงแบบเท่ๆ เกิดเจอเยน่าครับผม แล้วมีการตีบูรอนาคอสเลยนะครับ เขาออกเป็นของ roam สามเหลี่ยมมาก่อนเลยนะอ้อย เอามาเอาเกาะแล้วก็เอามาเร่ง damage นะครับ คีร่าเล่นบนนะ ผมคิดว่าคีร่าฟาร์มจบเนี่ยเขาน่าจะทำบนละ เราลงไปปิดล่างได้นะ คือจริงๆมันควรจะเคลียร์ wave กลางก่อนแต่ว่า ข้างล่างเนี่ยมันก็ต้องมาปิดแล้วนะครับโอ้โหแต่ผมเดินเข้าไปคนเดียวไม่ได้ว่ะ มาละ skill 1ให้ผม โอ้เขา flick ว่ะทุกคน โอเคตรงกลางมูหลาดมารับเลนให้ได้นะ ยก2ไปครับตรงนี้ได้เลือดมาอยู่นะ เอลสูซูเข้าไปโดน1ทีผมเสียงดังปัก มันก็จะมีจังหวะที่ผมจะต้องเดินคนเดียวอยู่อุ้ย หายไปเลยครับผม เจอคีล่าดักช้อนนะครับนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ผม ไม่ค่อยเดินแม่น้ำนะครับ skill 1ไปสวย นาคอสเก็บ kill มาได้ครับคีล่าเข้ากลาง เล่นดีจัดนะนาคอส คีล่าเนี่ยคีล่าอะไรแหละอ้อยเนี่ยก็เล่นดีครับ แต่คือผมแค่ตามอ้อยไม่ทันแค่นั้นแหละเวลาที่อ้อยเข้าอ่ะ แล้วเหมือนผมก็เล่นคนเดียวไม่ได้มี roam นะ <laughs> roam ก็คือแบบคือเกมนี้นะผมบอกเลยว่าตัวใครตัวมันคือ เล่นในจังหวะของตัวเองอ่ะไม่ได้แบบดูเพื่อนว่าเพื่อนจะเล่นยังไงอ่ะคือเอาจังหวะตัวเองคือเล่นจังหวะตัวเองอ่ะ ตัวใครตัวมันแบบของจริง แล้วผมยกครับผมตรงนี้ รอยกแบบสวยๆ เอาเพื่อนเอาให้ได้เหอะ สวย skill 1เข้าไป สวยโอเค คือโฟกัสคนละตัวผมเข้าไปไม่ถึงดาซี่อยู่แล้วมันอยู่ไกลครับ แต่ผมยกคีร่าได้เฮ้ย แข็งแล้วนะทุกคนสวยอยู่ ก็คือจังหวะเด็กแรงเลยอะช็อตเมื่อกี้เนี่ยคือตัวใครตัวมันอะ ผมยกคีร่าได้ อ้อยเข้าดาซี่คืออ้อยมันโหนไปแล้วไง แล้วมันคงไม่คิดว่าผมจะยกได้ประมาณนั้นมั้ง เกเรแล้วเติมครับ ตรงนี้เราสามารถเดินได้เพราะว่าคีร่าเขาเพิ่งเกิดเนาะ ผมจะดักพุ่มนี้นะ ถ้ามีเพื่อนดักกับผมก็จะดีมากๆนะทุกคน มันตายได้นะ เอลสูเดินเขาเดินไปแล้วทุกคน น่าจะซูมนะ สวย เป็นงานจัดเอลสูคนนี้ เราเล่นกันสองคนก็ได้เพื่อน แต่เมื่อกี้คือพลังอ่ะ เกมนี้นะคือน่าจะตัวใครตัวมันนั่นแหละ คือ Krixi ที่มันเล่นยากใน rank เนี่ยเพราะว่า Krixi เป็นตัวที่ต้องเล่นกับทีมอ่ะแล้วผมเดินมา stun ได้เหรอ คือมันไม่ได้แบบ combo ชุดเดียวตายในช่วงต้นเกมอยู่แล้วอ่ะ ต้นเกมคือมันต้องแบบมีเพื่อนเติม damage ด้วยอ่ะ หรือมีคนเซตให้อะไรเงี้ย แต่ Krixi มันก็มีความสามารถในการเซตเองนะ แต่ มันต้องมี flicker อ่ะมันถึงจะเซตง่ายนะครับ เพราะว่าระยะ skill หนึ่งของมันเนี่ยใกล้นะครับผม เราดักได้นะทุกคนพุ่มเนี่ย เฮ้ย เหมือนรู้ไอ้หมอนี่ โอเคเขาน่าจะคิดอยู่แล้วแหละมั้งว่าจะมีคนดักนะครับ แบบมีจังหวะงึกงักงึกงักงึกงักแบบ สไลด์ skill หนึ่งเข้ามาแบบ ก็จะเช็คเลยนะ เกมนี้ที่ผมเล่นอยู่นี่ก็เป็น rank ประมาณ70ดาวบวกนะครับผม อ๋อผมโดนจับมีล้างไหมโอเคอ๋อไม่มี ว่าเพื่อนเราเป็นสามเหลี่ยมครับผมแต่ว่า flicker ออกมาได้ครับ นาคอสเข้ามาเก็บดาซี่ไปครับตรงนี้แล้ว double kill ว้าว สองเม็ดส้มประสานงานว่ะทุกคน นาคอสเก็บสอง อ้อยเข้ามาเก็บตก ส่วนผมยืนดู เนี่ยเห็นไหมสังเกตอ้อยไหมเขาก็ไม่ได้เล่นแบบ roam ด้วยคนเขาก็เล่นแบบหาของอะ่ะ แค่ออกของ roam เฉยๆประมาณนั้น ฟ้าขึ้นนะครับ ผมแบบไม่รู้จะเดินไหนเลยทุกคนตอนนี้ อยากจะดักก็ดักคนเดียวเหงาๆอ่ะ มีไหมมีเพื่อนไหม เขาเดินเข้ามาไหมใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เดินคนเดียวเหงาๆโดนก็ตายคนเดียวอ่ะประมาณนั้นอ่ะ สวยเอลสูนี่ยิงแม่นนะ กีล่าเข้ามาว่ะทุกคน ถ้าเกิดอยู่กับเอลสูแบบนี้เราก็แค่รอซ้อนเอลสูนะ อุ้ย reflex ไวจัด เช็คครับผม ไม่มีใครเช็คก็ต้องเช็คเอง ผมคิดว่า ดักได้เนี่ยตรงเนี้ย ดีไหมวะ ยก3อะ แล้วไงต่อ อ้าวนาคอตายโอเค ยกอย่างสวยดักคนเดียว เรามาอยู่นะ จะต้องฟิกปะ ว่าต้องฟิกอะ มาเซตให้เราเพื่อน เอาหน่อย โอ้โหแล้วผมตายด้วยว่ะ ทำทุกอย่างจริงว่ะไอ้ Krixi ตัวเนี้ย อุ้ย ยังไง มันเอาดาร์กกันอยู่นะ โอเคเราไปเปิด vision ให้หนึ่งจังหวะอุ้ย อับสวย ยกเข้าไป ulti ขอร้องละเอามาให้ตายสวยมากอู้แต่ไม่ทัน เฮน่าจะล้ำเข้ามาว่ะทุกคน อุ้ยจับไม่ถึง ได้ไหมสวยงามครับผม โอเค เล่นกันดีนะ ทีมเราเนี่ยก็เล่นกันดีนะทุกคน แต่มันก็แบบ นั่นแหละ คือ mage เกมนี้ก็จะเล่นยาก mage คือ mage กับ carry อ่ะ <laughs> การเคลียร์ dark หน่อยวัยรุ่นสวยมาก เขาทำเลนนะ คือแต่ว่าทีมเราเนี่ยคือเขาทำ wave กันเป็นนะทุกคน คือเลนนี่ creep ไม่ตกเลยนะดันเลยแม่น้ำตลอดนะครับ เฮ้ยผมเอาเขาตายนะเขาไม่มีแข็ง ปึ๊บหนึ่ง combo flick ทำไมอ่ะ อยาก flick ได้ไหมโอเค โดนปิดไหมเนี่ยโอ้ รอดยังไงอ่ะโอ้โหไอ้ค่าเท่ๆแล้วกลับไม่ได้หรอ เราดักกีล่าได้ไหม กีล่ามันทำเลนคนเดียวตลอดเลยนะ เราใช้แบบเลส รอได้ไหม ก็ไม่น่าจะได้เนาะ กีล่าเข้ามาละ ผมว่าพุ่มเนี่ยได้ รวมกลุ่มไม่มีใครมาว่ะทุกคน เรา ลองดูแล้วกัน โอ้ยถึกว่ะ ใจเย็นใจเย็นนายใจเย็นนาย ถ้ามีอีกสักคนนะ กีล่าตายแน่นอน นั่นแหละแต่มันก็ไม่มีเนาะ ก็จังแบบ เหงาเหงาหน่อยอะเกมเนี้ยคือ <laughs> มันดักมันก็ดักคนเดียวดักคนเดียวก็ดักเขาไม่ตายถ้าเกิดแบบไม่ได้แบบเจอตัวบางๆอย่างดาซี่หรือว่าคาเฟนี่อะไรเงี้ย
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
เดินไปไหนก็ต้องระวังทุกคน มัน เดินยากอยู่กับเอลสุดีกว่า ผมน่าจะยึดได้อยู่พุ่มนี้ ผมว่าข้างล่างอ่ะมันเป็นคีล่านะคีล่ามันชอบดันอ่ะ ถ้าเกิดผมดักเจอคีล่ามันก็ฆ่าไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อยู่กับเพื่อนไปก็ได้นะ มันอยู่ในป่าแล้วแน่คีล่านะ แล้วครับผมตอนนี้อ้อยเมโซ่กำลังพยายามหาครับผมอยู่ไหนกันนะ ไม่มีครับโอเคอยู่ แอลขวาครับผม ตรงลุ่มแม่น้ำนาย แล้วเจอกันแล้วครับผม ก็แบบมีหยอกล้อกันไป หนึ่งคอมโบครับผม และรวมกลุ่มครับจังหวะนี้ ผมมายกโอ้แต่ว่ามันเข้ากำแพงครับผมเอาให้ตายไอ้ป่าตัวนี้สวยมาก แล้วต้องถอยหรือเปล่าเอ้ย เยน่านายมาทำอะไรตรงนี้ หลอดสตันโอ้โหมันไม่ปล่อยว่ะมันแข็งว่ะ ผมก็นึกว่าแบบมันชาร์จถึงหลอดแล้วมันจะปล่อยมันก็ไม่ปล่อยนะ เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนทุกคนตอนนี้คือ ตาย2ตัวเท่ากันครับ ไม่มี มันใจเย็นเพื่อนมันต้องค่อยๆไปนะ นาคอสนายโอเคครับ ทำไงดีน่าจะต้องทำใจ โอ้โหเลือดไม่ลดเลยเหรอ นายเกินไปไหม กดล็อกชิวอีก อยากฆ่าเขาจริงนะ เขาเห็นผมแล้วเพราะว่าผมขาโผล่ ผมเคลียร์บนแบบนี้ ได้อยู่แหละ คือต้องพยายามเคลียร์ creep นะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว creep เขาจะเป็น2กองพอ creep เขาเป็น2กองเนี่ยเขาจะแบบชนะ creep เรา แล้วมันก็จะดันเข้ามา หาบ้านเราเรื่อยๆนะครับต้องให้ creep มันเสมอกันนะครับผม เคลียร์กลางไปครับผมใครบอกแบบ Krixi แรงนะมันก็แรงจริงแหละโอ้โหอะไรวะเนี่ย หายไปแล้วครับเพื่อนเรา อุ้ยอ้อยเข้าไปเก็บ2นะทำเป็นเล่น อุ้ยยังเล่นอยู่ครับผม เอาทางไหนดีวะเนี่ย ทางนี้แล้วกัน เดินหัวหมุนนะผมอะ ยกให้แบบสวยๆ ไม่รู้ทางไหนเลยตรงนู้นก็ล้วงตรงนี้ก็ล้วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหติดเคียว ทำไมไม่ตายนะโอ้คลิปเข้านะเพื่อน จะวาร์ปไหม อุ้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ป ตายไหม โอ้ย โอเค ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับผม โอ้ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วเพื่อนเรามาอยู่เพื่อนเรามาอยู่เพื่อน อ๋อยกไม่โดน อึ๊บ โอเค โอ้ย เหนื่อยแท้ โอ้ยยิงโดนนะแต่ผมขอรีเลือดก่อนอะ คือ stun ผมมันใกล้ทุกคนมันเลย stun ยากนะ คือเข้าไป stun อาจจะโดนดูดปาดโดนคีร่าเหยียบ โดน เยน่า combo อะไรเงี้ยคือมันโดนหมดเลยอะ ซึ่งมันไม่สามารถเข้าไปตันได้ง่ายๆนะ มันชาร์จในพุ่มมันรอปล่อยไว้ทุกคน เอายังไง มันดาร์กตัวนี้ คีร่าเข้าไปแล้วทุกคน เราดักได้ไหม โอ้ไม่น่าจะได้ทุกคน โอ้โหแล้วฟิกเลยเหรอนาย แล้วผมฟิกทำไมไม่น่าจะรอดอยู่แล้ว ใจเย็นเพื่อน ตอนนี้จำนวนคนเราเยอะกว่านะแต่ว่าเราต้องเคลียร์แวนการ์ดก่อนอะ ในระหว่างที่ผมตายอยู่เพื่อนก็กันบ้านกันได้นะครับผมสวยมาก อุ้ยนาคอสโคตรจะแรงอ๋อ โอเค เอน่านี่ก็ เกือบจะฆ่าผมได้แล้ว skill ต่อ อยากจะ skill ต่อเลื่อนมาแล้วแต่ ก็ค่อนข้างยากอยู่ ระยะ skill คลิกซี่มันไม่ได้ไกลอะทุกคน เนี่ยระยะเนี่ยคือ <laughs> มันเสี่ยงมากเลยนะมันอาจจะโดนคีล่าเหยียบถึงนะครับผมระยะเนี่ย ซึ่งมันต่อเรื่องฝั่งตรงข้ามยากอะ คลิกซี่มันก็เลยแบบต้องมีเพื่อนพาเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยมันถึงจะเล่นได้ที่เราได้ฟิกมานะ ได้ฟิกคาเฟ่ อ๋อโอเคได้ฟิกผมเหมือนกันตอนเนี้ย <laughs> คือจะเข้าไป skill ก็โดนแบบนี้ทุกคน ยากว่ะ ทำไงดีอะแบบยืนรอซ้อนอย่างเดียวแล้วกันเนาะ แบบเนี้ย รอ stun ให้แบบสวยๆนี่แบบแม่นๆคมๆเป็นตัวซ้อนก็ได้ไม่เปิดละเปิดไม่ได้จริงๆ พยายามจะเข้าไปเล่นพยายามจะ เข้าไปตัดเขาก่อนคือทำไม่ได้จริงๆนะระยะเรามัน ไม่ได้ไกลขนาดนั้นอ่ะ นี่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบ Krixi ช่วงนี้คนไม่ค่อยจะเล่นนะครับผม ด้วยระยะนะระยะ skill มันสู้ mage อย่างลิเลีย ยูเอะอิกกี้ไม่ได้เลยนะครับ Dark กำลังจะขึ้นนะครับผมเกมตึงจัดนะ20 กว่านาทีแล้วทุกคน เอ็ก <laughs> ถ้ามีมาหลอดอยู่ว่าผมโดนปาดอะ แต่ด้วยมันเป็นความอยากรู้อยากเห็นเอ้ย เอาไปหนึ่งยกโอ้โหหาย มาหลอดเกี่ยวทุกคน skill หนึ่งไป ลงไปให้โดนหัว ลง skill หนึ่งลง skill หนึ่งสวยมาก แล้วรอยกให้แบบสวยๆเพื่อน แต่ผมเจ็บจัดช็อตนี้ ยังไงต่อดี skill หนึ่งเป็นกำลังใจให้เป็นหนึ่งที โอ้จะเจ็บกันหมดทุกคนนะครับผมแต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ในช็อตนี้อ้อยนาคอส2เม็ดส้มประสานพลังกันอีกแล้วครับผม2ตัวล้วงฮะตรงนี้ เรามาอยู่นายช่วยหน่อยได้ไหมได้ไหม และผมต้องฟิกครับผม โอ้โหแล้วนาคอสเข้าไปเอาให้2คนครับผมตรงนี้ได้อีกไหมนาคอสเพื่อน love ไม่น่าจะได้แล้วนะครับ เอาเรื่องว่ะ2เม็ดส้มรวมพลัง อยากได้บูอ่ะ โอเค ไม่น่าจะรอด เฮ้ย รอดว่ะ ก็รอดอยู่นะ เรา เคลียร์ล่างได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราเคลียร์ล่างแล้วก็ warp กลับบ้านครับแล้วก็ไปเราเล่น God Slayer ครับผม นาคอสเปิด God ว่ะทุกคน ผมดักตรงนี้ได้อยู่ถ้าเกิดมันมีคนเข้ามาจริงผมน่าจะต้องเอาชีวิตแลกนะครับ โอ้โหแล้วหวานมันเห็นผม ไม่น่าจะรอดทุกคน ทำได้เท่านี้ว่ะ เกมนี้มันท้อใจ แล้วช็อตนี้ครับผมอ้อยเข้าไปเก็บดาซี่มาได้ครับอุ้ยแล้วเอาไปอีกตัวครับ ได้อีกไหมได้อีกไหมได้อีกนี่มันพลังของอ้อยเม็ดส้มชัดๆครับผม โคตรสวย นี่ถ้าไม่ใช่เม็ดส้มผมว่า คง ไม่น่าจะไหวหรือเปล่าวะแต่เป็นเมนอ้อยเก่งๆก็น่าจะไหวนะ แต่เม็ดส้มอะเนาะเขาก็เล่นจนแบบช่ำชองแล้วอะเขาก็แบบ โดน damage แบบเป๊ะๆอะทุกคน แล้วเรากำลังจะจบเกมนี้อยู่ทุกคน มันก็ไปได้เหมือนกันนะอ้อยโรมมิ่งอะแต่ขอย้ำนะครับผม อย่าเล่นอีกเลย <laughs> ผมรู้สึกผมเหนื่อยเล่น mage ผมเหนื่อยมากเลยในเกมนี้นะ คือผมเดินคนเดียว แล้วแบบ ผมดักก็ดักใครไม่ได้เพราะว่ามันดักคนเดียวนะครับ มันต่างคนต่างเล่นนะผมต้องมาเล่น mage สไตล์แบบ support อะที่แบบ มาคอยซ้อนทีมอะแบบนั้นไปรอดนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปเล่น mage ทำเกมอะคือมันไม่สามารถทำได้ทุกคนเคลียร์เลนก็เคลียร์ช้าเดินก็ไม่ได้ ดักก็ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือเป็นตัว support ให้ทีม มี stun ที่ดีมากๆ Krixi นะครับผมมันก็เลย support ทีมได้แล้วก็มี damage นะครับ ก็นี่นะครับผมอ้อยเม็ดส้มกับนาคอนเม็ดส้มครับผมตึงนะเล่นดีนะสองคนนี้นะครับผมว่าทีมเล่นลำบากนะครับผม damage ผมก็ไม่ได้แย่นะผมก็ทำ damage อยู่นะครับแต่ก็รับ damage ก็ 16% ก็ถือว่าเยอะ นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้กันหน่อยนะครับมันจะได้ช่วยทำให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปของเราได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
How we growing, I'll be moving. No.